คุณผู้ชมครับและพบอิทธิ์พิชิตโชคก็มาอยู่กันที่หน้าร้านจึงจิ้นเฮงนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับเพื่อที่จะมาหาพี่มิตรนะครับพี่มิตรคนนี้นะครับก็ไปงาน ยี่สิบ ปีกับเราด้วยนะครับแล้วก็แว่วๆมาว่าไม่ได้ลุ้นรางวัลเลยนะฮะวันนี้ครับพบอิทธิ์พิชิตโชคก็ไม่พลาดแล้วครับที่จะเอารางวัลมาให้ลุ้นกันถึงที่เลยทีเดียวฉะนั้นเราตามไปดูดีกว่าว่าพี่มิตรจะได้เล่นเกมอะไรและจะพิชิตไปได้หรือไม่ตามมา ตามมา นี่คุณผู้ชม ถ้าเข้ามาก็จะเจอกันเลยนะครับไม่ฮะนี่ครับเจอพี่มิตรแล้วครับพี่มิตรสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่วันนี้พบอิทธิ์พิชิตโชคมาเยี่ยมถึงร้านเลยนะครับเพื่อที่จะเอาโชคมามอบให้ แต่ทีนี้เรามาเล่นเกมกันก่อน เพื่อที่ว่า ถ้าวันนี้พี่มิตรชนะเกมเราไปได้จานโอเคหนึ่งชุดเป็นของพี่ทันที แต่ถ้าแพ้ เดิมพันของเราง่ายมากครับพี่เป็นสิ่งที่เราต้องทำอยู่ทุกวันอยู่แล้วก็คือออเดอร์จานโอเคสิบชุด กับพี่ประหยัดที่นี่เดี๋ยวนี้ตรงนี้เลย <laughs> เล่นนะครับ โอ้โหนี่พี่มิตรใจถึงมากๆนะครับ <laughs> ให้พี่มิตรเลือกเลยดีกว่ามีอยู่หกเกมครับทั้งหมดครับพี่ตอนนี้พี่มิตรไม่รู้นะฮะว่ามีเกมอะไรบ้างนะครับหนึ่งถึงหกพี่มิตรเลือกเกมไหนครับ
เกมสอง
เกมสอง เกมสองนะครับคุณผู้ชมครับพี่มิตรเลือกแล้วนะครับนี่ไม่ลังเลด้วยนะฮะเกมสองเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังเลยนะครับ มันเป็น ซี เอ็ม ซี ที่ประกาศออกมาแล้วนะครับว่าเกมสองนะครับ <laughs> เขาบอกว่าเกมที่สองต้องวัดใจกันให้กลิ้งโยนโบลิ่งลูกมะพร้าวกันเถิดหนาพินล้มหมดอย่างงดงามตามเวลามาเลยจะรับรางวัลจานโอเค ฉะนั้นเกมนี้นะครับคุณผู้ชมครับโบลิ่งมะพร้าวครับพี่มิตรจะมาวัดใจกับเราละครับว่าจะได้จานโอเคไปหรือจะต้องออเดอร์ที่นี่เดี๋ยวนี้สิบชุดนะครับแต่ก่อนอื่นนั้น นี่คุณผู้ชม ตามฟอร์มของรายการเรานะฮะคนที่จะเล่นเกมต้องใส่เสื้อฟอร์มนี้เดี๋ยวขอเวลาให้พี่มิตรของเราแปลงร่างสักครู่เดียวนะครับและผมจะได้เซตเกมโบลิ่งมะพร้าวให้พี่มิตรเขาได้จัดการให้หมดด้วยนะฮะ จะเป็นยังไงรอสักครู่เดียวนะจ๊ะเชิญครับพี่
โอ้ความขายนี่ขายแม้กระทั่งใส่เสื้อเลยเหรอ
อันนี้ซ้อมนะฮะอันนี้ซ้อมนะครับ ดูดูความแม่นนะครับดูความแม่นครับคุณผู้ชมครับนี่ไงฮะนี่ไงฮะ แต่พี่เม็ดครับลืมบอกไปครับมันต้องกลิ้งนะครับเมื่อกี้พี่เม็ดโยนเป็นเปตองเลย <laughs> ผมว่า
มันก็กลิ้งไงกลิ้งกลิ้งระยะหนึ่ง
มัน มันมันจะไม่เป็นโบลิ่งนะมันจะเป็นเปตองก่อนนะครับพี่เม็ดครับในลองกิ้งครับลองกิ้งครับคุณผู้ชมครับดูครับดูครับ ก็ยังไม่พลาดนะครับเอาละครับคุณผู้ชมผมคิดว่า งานนี้ โอ้โหตายแล้ว เป็นนักโบลิ่งเก่าเหรอฮะ
ครับ
นี่ไงคุณผู้ชมเอาแล้วไงล่ะ
เล่นเล่นตั้งแต่สมัยหนุ่มๆแต่แต่ไม่ได้เล่นแล้ว
เออแล้วเลือกถูกซะด้วยนะ อ่าไม่ได้เล่นแล้วนะครับ
ไม่ได้เล่นหลายสิบปีแล้ว
คุณผู้ชมครับและหลังจากที่ซ้อมไปนะครับก็ล้มเรียบร้อยทั้งสองอันเลยแต่มีสี่พินให้ต้องจัดการนะครับและมีเวลาเพียงแค่สามสิบวินาทีถ้าพร้อมแล้วนะครับตอนนี้นาฬิกาเริ่มจะจับเวลาแล้วนะครับพี่เม็ดประจำที่แล้วนะครับ ตอนนี้โอ้โหยืนอย่างมั่นใจเลยนะไม่ต้องเตรียมท่าอะไรมากมายเลยทีเดียว ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยครับพี่เม็ดครับตอนนี้เวลาเดินไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับไปแล้วครับหนึ่งอันครับ หนึ่งอันผมค่อยๆวิ่งเอามากิน <laughs> และอันที่สองครับดูอันที่สองของพี่เม็ดครับดูโอ้โหคุณผู้ชมตายแล้ว ไม่มีสะดุดเลยนะครับครึ่งทางแล้วครับครึ่งทางแล้วครับพี่เม็ดครับครึ่งทางครับโอ้โหยัง มีแคนนอนด้วยนะครับคุณผู้ชมครับอีกอันอันสุดท้ายนะครับมีเร่งเลยนะครับคุณผู้ชมครับอันสุดท้ายโอ้โห หยุดที่ 26 วินาที ยี่สิบหกจุดเก้า ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ นี่แหละฮะ
ลุกกันนอนได้
เป็น เป็นการเลือกเกมที่ถูกโฉลกมากๆนะครับจึงจิ้นเฮงนะโอ้เฮงจริงๆคุณผู้ชมแล้วเลือกเกมนี้ซะด้วยนะฮะแล้วก็เป็นนักโบลิ่งเก่าด้วยเหรอฮะ
ครับ เคยเล่นครับเคยเล่นไม่ใช่นักโบลิ่ง
โอ้โห นะฮะ
<laughs> เคยเล่นสมัยหนุ่มๆ
โอ้แบบเชี่ยวเลยเด้ นี่ขนาดไม่ให้จับอย่างนี้ด้วยนะไม่ให้จับอย่างนี้เนี่ยโยนอย่างนี้นะแล้วแบบเป๊ะแล้วทุกอันเลยอ่ะคุณผู้ชมปรากฏว่านะครับเกมนี้นะครับผู้ท้าชิงของพบอิทธิ์พิชิตโชคนะครับจากร้านจึงจิ้นเฮงพี่เม็ดของเรานะครับสามารถพิชิตโชคจากอิทธิ์ไปได้นะครับได้รับชุดจานโอเคจากเราไปหนึ่งชุดเลยครับขอบคุณมากครับพี่ครับ คุณผู้ชมครับและตอนนี้ก็ถึงพิธีที่เราจะต้องทำใจกันแล้วใช่ไหมพี่ไป
ออกอีกแล้ว
ออกอีกแล้วนะครับในเมื่อพี่เม็ดสามารถซะขนาดนี้นะฮะก็คงจะต้องให้แล้วครับและเทปหน้าเราจะไปกันที่ร้านไหน และจะไปเล่นเกมอะไรที่สำคัญจะออกอีกแบบนี้หรือไม่ตามกันไปให้ดีนะครับสำหรับวันนี้เราสามคนคงจะต้องปิดรายการไปด้วยภาพสวยๆกันมอบจานให้กับพี่เม็ดเลยดีกว่านะครับสำหรับวันนี้เราสามคนสวัสดีครับ
ครับ
มอบจานเลยครับมอบจานเลยครับ
ให้ทุกวัน
โอเค <laughs>